มาแล้วสวัสดีครับช่างเทน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตผมไม่ได้ นี่หน้านะครับ
อันนี้ว่ากันนะ
เรามาเจอกันอีกทีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ อินเทนพลังงานสะอาดนะครับ วันนี้ มาคุยกับ ช่างเทน เนาะเพราะว่า ให้ มันมีที่เราอยากจะแนะนำ วันนี้ผมมาเจอช่างเทนกำลัง wiring ตู้ใช่ไหมครับ ตู้นี้คือตู้อะไรนะครับผม
ตู้ ตัวนี้เป็นตู้ combiner on grid
ตู้ combiner on grid ใช่ไหมครับ
ก็คือใช้ตั้งแต่1กิโลวัตต์ถึง3กิโลวัตต์นะครับ
ตัวนี้ก็คือที่อยู่กับช่างเทนก็คือ1กิโลวัตต์กับ3กิโลวัตต์เนาะ
ใช่210โวลต์ครับ
โอเคไหนผมวางใกล้ๆได้ไหมครับตัวนี้โอเคโอเค
ได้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 ครับได้ครับได้ครับ
นี่นะ
ดีตัวนี้ออเดอร์ลูกค้าฮะ
มันไม่เห็น ยกขึ้นหน่อยโอเคครับผม
อ่า
เป็นอันนี้ตู้ของ
ยังไม่ยินตอน <laughs> ครับ
เดี๋ยว อ๋อนี่มีตู้ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นตู้พลาสติก
ตู้พลาสติกครับกันน้ำกันน้ำ
กันน้ำอ๋อกันน้ำเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือ1กิโลวัตต์ถึง 1.5 ถึง
สาม
3กิโลวัตต์ใช้ตู้นี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
อันนี้
ช่างเทนแนะนำหน่อยก็คือ
ครับ
อันนี้คือเป็นพลาสติกเปิดมาอย่างนี้เนาะเปิดกดมาอ๋อโอ้ดูสวยงามครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีซีลรอบๆด้วยนะซีล
ใช่ครับกันน้ำกันครับกันน้ำครับกันน้ำเข้าใช่ครับผม
กันน้ำด้วยครับผม ถามหน่อยช่างเทนผมรบกวนอธิบายหน่อยครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ๋อครับก็เหมือนเดิมก็คือเราก็จะมีฟิวส์ทางด้าน
ฟิล
ไฟ DC ฮะก็อย่างไฟฟิวส์บวกฟิวส์ลบ
อ๋อ F อ๋ออันนี้ก็คือมี
อ่า
label
มีบอกให้หมดครับ
มีโค้ดบอกเลยแปะให้เรียบร้อยนะครับเป็นมาตรฐานนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีฟิวส์ใช่ครับก็คือคุณเจาะตัวนี้มาแล้วก็เอาสาย
ครับผม
PV มาบวกลบ
ครับ
ครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ ไปเข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ
ค่ามิเตอร์ครับผม
ย่ออะไรก็ได้
ครับ
<laughs> ครับแล้วก็ ลบตัวนี้ก็เป็นฟิวส์
อันนี้เป็นเบเกอร์เนาะ DC เบเกอร์
เบรกเกอร์ครับใช่ครับ DC breaker ครับ
ครับผม กี่พัน อันนี้สเปคเท่าไหร่นะครับ
สเปค1,000โวลต์ DC ครับ
1,000โวลต์ DC ครับผม
ครับผมตัวนี้32แอมป์ครับผม
ครับต่อไป
แล้วก็นี่เป็นตัวป้องกันฟ้าผ่า DC ฮะ เป็น DC Surge นะครับ
ตัว Surge Protection
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไฟ DC นะครับ
ครับก็คือครบแล้วของอันนี้สามารถจะเป็น string เดียวเพราะว่า3จังหวัดก็จะมีชุดหนึ่ง
ครับผม
string เดียว
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็เป็นฝั่ง AC แล้วก็จะเหมือนกันฮะก็คือจะมีฟิวส์เหมือนกันก็เป็นฟิวส์ไลน์
ฝั่ง AC ครับ
ครับฟิวส์ neutral
ฟิวไลน์ฟิว neutral คือฝั่ง AC นะ
แล้วก็อันนี้ก็เหมือนก็ AC breaker ครับ
ครับผม เป็นตู้ combiner เป็น
ก็
on grid เนาะ ตัวนี้โอเคก็จะมี DC และ AC คือจะมีแยกระหว่าง
on grid ครับอันนี้ก็เหมือนกันเซิร์ฟเหมือนกัน
DC
ครับ
ภาค AC ภาค DC และภาค
AC
AC
ใช่ครับ
นะครับ ตู้ โดยภาพรวมของตู้ก็เป็นตู้พลาสติกกันน้ำ
กันน้ำ
แล้วก็มี label ด้วย ติดให้เรียบร้อยว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็กันน้ำก็คือจะมีซีลยาง
ใช่ครับ
ปิดมีฝา ครอบกรอบตรงนี้ปิดเรียบร้อยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ หรือ แบบนี้ก็จะมีหลาย
มี
ดีไซน์นะครับ
อีกสองรุ่นก็มีซีลยางก็มี
มีแบบสองรุ่นซีลยางอย่างนี้จะเห็นเลยนะครับ
ครับผม
ก็ดูสวยงามเวลาเอาไปติดตั้งหน้างาน
ครับ
แล้วก็ในบ้าน
ก็
ของ ผู้ใช้งานก็จะดูสวยงามดี
ใช่เพราะมันเป็นพลาสติกคือถ้าเป็นตู้เหล็กบางทีบางคนอ่ะเอ๊ะมันเหมาะกับโรงงานไหม
ครับผมตู้เหล็กมันก็ดูแบบเทอะทะ
บางที <laughs> ครับ
ไม่สวยงามแต่ตู้พลาสติกนี่ดูแบบ
ใช่ใช่ ดูสวยงามหน่อยครับ
มันสวยงามกว่า
ใช่ใช่แต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับถ้าลูกค้าอยากได้ตู้เหล็กเราก็มีตู้เหล็ก
นะครับ อ๋อ อ๋อครับผมแต่ว่าข้อดีของมันก็คือหนึ่งแบบมีกันน้ำตู้ของช่างเทนก็คือจะมี label ให้เรียบร้อยนะ
ครับถูกต้องครับ
มี label แปะให้เรียบร้อยเป็นมาตรฐานนะครับ ว่าเป็นอุปกรณ์ใช้กับอะไร
ใช่แล้วก็ สายด้านในผมก็จะใช้สาย PV ในการ wiring เลย
ครับอ๋อเดี๋ยวผม
PV เพราะว่ามันจะทนแรงดันในการเปิด
อ๋อโอเคมาผมเห็นละนี่เอามาเตรียมไว้เอาไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม
ยกออกไปครับ ได้ได้ได้
วางตรงนี้
ขอทำแล้ว
โอเควางทับได้นะครับ
นะฮะผมจะใช้สาย PV
อ๋อ ถ้าเป็นภาค DC แล้วเนี่ย ก็จะใช้เป็นสาย PV wiring เลย
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวของลูกค้าเขาจะเป็นรอยฮะ
อืม ถ้าภาค wiring
ก็เพราะว่าจะทนแรงดัน แต่จริงๆถ้าเป็นหนึ่ง string มันก็ มันได้ใช้สายปกติแต่ว่าผมไหนๆก็คือใช้ให้เหมือนกัน ให้เป็นมาตรฐานของเราไปฮะก็คือว่า
ครับผม
เพราะว่าเผื่อบางที16แผง20แผงก็ถ้าใช้สายธรรมดามันก็จะไม่ได้
ก็ต้องใช้เป็นถ้าเป็นภาค DC ก็คือเป็น
สาย PV cable
PV cable เลย
ใช่ครับเพราะว่าทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์
คือทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์เนาะแล้วก็การลักษณะการ
ครับผม
wiring การจำสายก็คือจะมี
มี mark ให้หมดเลย
มี mark ให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ เป็นมาตรฐานเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วก็ การย้ำสายก็คือใช้หางปลา
ใช่ใช้งานปลาหมดเลยมีมาให้หมดเลย
ย้ำสายมี mark บอก โค้ดว่าเป็นสายอะไรนะครับ
ใช่ใช่ฮะ F บวก
เป็น
neutral เลยนะ
อ๋อครับผมบางยี่ห้อเนี่ยบางที่ทำเนี่ยเปิดเข้าไปเนี่ยโอเคสายแบบไม่มี mark ไม่มีอะไรก็คือบางครั้งถ้าเกิดเป็นปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็แก้ไขยาก
ใช่
ไม่มีมาตรฐานนะครับ
ครับบางทีอาจถ้าลูกค้าบางคนไปต่อแผงมันสิบแผงขึ้นบางทีมันอาจจะมีไฟแลบมาได้ไฟสายเขาจะเพราะว่าสายทนบางทีเขาเน้นถูกบางทีไปซื้อสายทนแรงดันแค่300โวลต์
อ๋อ ครับ
600โวลต์
ครับ
ซึ่งบางทีคุณอาจจะต่อแผง10แผงเนี่ยแรงดันก็400โวลต์แล้วบางที
ตอนนี้ทนแรงดันได้กี่โวลต์ครับ
1,000โวลต์ครับ
1,000 โวลต์
ครับแล้วเท่ากับสเปค1,000หมดแล้วครับผม
โอ้
ฟิวว่า 1,000นะครับเห็นไหมก็อันนี้1,000หมดเลยตัวนี้ก็1,000เหมือนกันฮะ
อ๋อ ครับผม แล้วก็มี อีกอันหนึงก็คือมีกาวให้เรียบร้อยมี
กาว มีกรอบกาวให้ครับ ใช่ใช่
จุด common กาว
ใช่ใช่ครับ
เรียบร้อยนะครับในตู้
ครับผม ใช่ครับ
มีให้นะครับ
ก็พร้อมใช้งานครับแค่คุณมาเอาสายมา connect
ครับผม
โอเคนะครับ
โอเคอันนี้ก็คือเป็นตู้ combiner นะครับช่างเทนวันนี้เราจะคุยกันประมาณนี้
ใช่ จะโปรโมชั่น
ผมถามก่อน
โอ้โห
ราคาที่ขายเนี่ย
ปกติถ้าผมขายอยู่ 3,500
3,500ครับผม
แต่ถ้า
ซื้อผ่าน
ซื้อผ่าน
ทัก
อินเทน
อินเทน
ทักไลน์ทักเฟซมา
ครับผม
ลดเหลือ3,000
3,000
3,000
3,000มีค่าขนส่งไหมครับช่างเทน
ถ้า
หรือว่าโปรโมชั่น
เอาเลยบวกค่าส่ง
3,000นี่ รวมค่าส่งไปแล้วโอ้โหเอาเต็มที่เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคือ 3,000 บาทรวมค่าขนส่งสำหรับตู้นี้นะ
ปกติไม่แต่ราคานี้ ใช่ครับ
อันนี้3กิโลวัตต์
ครับสามตัวเต็ม
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง5กิโลวัตต์อีกทีนึงเดี๋ยวเอาเป็นน้ำจิ้มหน่อยช่างเทนพอดียังไม่เสร็จ
ได้ได้
ยกมาให้เพื่อนๆมาดูหน่อย
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
นี่ ยกมา เดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ
ข้างในมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่ายกมาก่อนเอ๊ะราคาค่อยนั่นอีกทีนี่คือตัว ยกอย่างนี้โอเคครับผมนี่คือตัว5กิโลวัตต์นะ
5 กิโลวัตต์
โอ้ดูสวยงามครับผม
2 string ไฟ210 โวลต์
โอเค เดี๋ยวยังไว้ก่อนผมจะยังไม่ให้ดูแต่ผมให้ดู3กิโลวัตต์ก่อน
ยังไม่ก่อน เปิดแต่ฝา
3กิโลวัตต์ก็คือ
3,000รวมค่าขนส่งไปแล้ว
3,000 บาทรวมค่าขนส่งผมรบกวนยกอีกทีนึง
ใช่ อ๋อ
<laughs> โอเคครับตัวนี้นะฮะ 3,000 บาทรวมค่าส่งเรียบร้อย
ใช่ครับรวมค่าส่งไปเลยครับ
ครับ เพราะว่าก็ถ้าเกิดว่า
รวมครับ
ช่างด้วยกันซื้อ ขึ้นมามีราคาอีกลดลงอีกได้อีกพอได้อยู่นะ
พอได้พอได้ครับ
พอได้นะโอเคก็ต้องถามมานะครับราคาช่างทั่วไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ อันนี้เราเข้าพรรษาไงเราก็อยากจะโปรโมทสักหน่อยทำบุญ
อ๋อครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณช่างเทน
ได้ครับได้ครับ
ที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็ แนะนำอุปกรณ์ตู้ combiner สำหรับงานโซล่า
ออนติก
on grid นะฮะ on grid เลยแหละตัวนี้นะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ถ้าใครสนใจอยากได้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ ถ้าใครอยากได้ก็สอบถามเข้ามาใน
ครับผม Facebook
Facebook นะครับ
หรือว่าทักมาก็ได้
ทักมาก็ได้นะครับในแฟนเพจเราคือ
อินเทนพลังงาน
อินเทนพลังงานศาสตร์
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป